สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่นิดพามาย่างงานเกษตรแฟร์ค่ะ
รอบนะฮะ เพื่อให้ได้ texture ที่แตกต่างนะ นี่
มาย่างชมสินค้า
ผมจะเห็นสังเกตนะฮะว่าผมใส่เนื้อตรงนี้สามรอบ นะครับ เวลาเราทานไปเนี่ยมันจะเจอสัมผัส เพราะฉะนั้น
ชื่อชื่อ ตอนนี้นะครับสินค้านาทีทองฮะ เปิดจำหน่ายแล้วนะครับไข่ไก่มูลค่า แปดสิบห้า บาทจากร้อยกว่าบาทนะฮะไข่ไก่ขายแล้วนะครับจาก หนึ่งร้อยกว่าบาทนะฮะเหลือ แปดสิบห้า บาทครับส้มสามโลร้อยเหมือนเดิมครับเป็นส้มสีทองฮะจากสุโขทัยสามโลร้อยเหมือนเดิมนะครับด้านโน้นนี่ฮะไม่จำกัดนะไม่จำกัดนะครับอ่าเป็นหอมแดงมัดละยี่สิบบาทเท่านั้นเองไข่ไก่จำกัดคนละหนึ่งแผงนะฮะหนึ่งคนหนึ่งแผงไข่ไก่นะครับสินค้าในทองนี้เปิดขายแล้วนะครับแล้วก็มีฝั่งนี้ครับจากเซฟบาทนะครับเซฟบาทเนี่ยก็มีฮะข้าวสารครับมีข้าวสารหอมมะลินะฮะแล้วก็มี
เอาละฮะตอนนี้นะฮะคุณรอชิมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงคั่วเสืออุดรนะครับตอนนี้ทางเชฟก็กำลัง
ซื้อไข่เราจะซื้อไข่
หนึ่งร้อยหกสิบและหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ
เคี่ยวกำลังคั่วอยู่นะฮะเรียกได้ว่าเมนูนี้จะเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านได้ชิมด้วยนะครับ ความพิเศษนี้ของเชฟนะฮะแต่ละขั้นตอนนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่แฟนเพจ Facebook ของผงกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยกันได้ ตอนนี้นะฮะผมคร่าวๆจากสายตาแล้วน่าจะยังไม่ถึงร้อยท่านนะครับ ฉะนั้นแล้วแขกผู้มีเกียรติท่านไหนอยากชิมเมนูแกงคั่วเสืออุดรนะครับ
ตกลงเราจะซื้อไข่กันค่ะ ตกลงเราจะซื้อไข่กัน
by เชฟชุมพลแจ้งไผ่ที่กำลังสับลงใช้เนื้อเสืออุดรของเรานี่นะครับมารังสรรค์เมนูสุดพิเศษนี้กับผงกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยดีเรียนเชิญข้างหน้าเวทีได้เลยครับขยับเข้ามาใกล้ๆได้นะครับ
ไข่ราคาถูกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ชิมกันด้วยนะครับถึงร้อยเสิร์ฟด้วยกันครับ
สินค้าเกี่ยวกับเกษตรนะคะพี่น้อง มีหลากหลายมากๆเลยแต่ว่าป้ายแรกเฮาสิพาพี่น้องมาซื้อไข่ก่อน เออ
แห้งขึ้น
ท่านหอดไซได้ไข่ก่อนเลยค่ะพี่น้อง
แห้งขึ้น
ดูรอบๆเลยนะคะดู
นี่ฮะโอ้โหอยากให้ทุกท่านได้กลิ่นความหอมนี้มากๆเลยนะครับ แค่กลิ่นก็หอมแล้วนะครับอยากรู้เลยว่ารสชาติต้องอร่อย
มีไข่ไก่มีหอมแดงมีส้ม
มากๆแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะฮะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแน่นอนว่าคุณจะต้อง
พี่น้องเพิ่นจัดหน้าที่ทองค่ะ โอ้ยโชคดีค่ะมื้อนี้ได้มาพอนาที
ได้เมนูสุดพิเศษนี้กลับไปทำที่บ้านแน่นอนและที่สำคัญขั้นตอนวัตถุดิบต่างๆที่เชฟมารังสรรค์ให้กับทุกท่านได้ชมได้ชิมนะครับทำไม่ยากคุณหาซื้อวัตถุดิบได้ตามงานเกษตรแฟร์ได้เลยครับนี่อยู่อุปกรณ์ต่างๆนะฮะคุณหา
นาทีทองนาที ลดแลกแจกแถมเนาะค่ะ สมนาคุณสำหรับพี่น้องที่มาเดินงานเกษตรแฟร์ ค่ะพี่น้อง สิได้กินไก่ไข่
นะแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งค่ะเป็นขนมบิสกิตนะจ๊ะมีสองรสชาติเหมือนกันมีทั้งรสส้มและก็รสช็อกโกแลตนะจ๊ะหนึ่งแถมหนึ่งราคาหกสิบบาท
ซื้อได้เลยครับ
ใช่ครับใครที่อยากได้สินค้าอะไรต่อแถวตรงนั้นนะฮะอยากได้สินค้าอะไรต่อแถวตรงนั้นครับเซฟบาทก็มีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
เป็นไงฮะ โอ้
ข้าวสารก็มีนะฮะส้มสามโลร้อยนะครับหยิบถุงละชั่งได้เลยนะครับ
เป็นไงครับเชฟ เชฟหิว
ชั่งเกินไป
เชฟชิมไปเมื่อเช้ากี่มือมาเชฟไม่หิวนะ
อ่า ทีมงานเห็นไหม
ช่างไปเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้โหดูให้เชฟได้
ไม่เห็นแล้วก็ช่างกันเอง
นะฮะกำลังเพลิดเพลินกับความ
ครับ
จากสามโลร้อยก็จะเป็นห้าโลร้อย
อร่อยนี้เลย เรียนจริงนะฮะ
อ่า
เออ
คุณแน่นอนเชฟบอกว่า
ด้านอ่า ด้านในมีไข่ไก่ต่อแถวได้เลยนะฮะต่อแถวด้านนู้นนะครับ
เมนูนี้นะฮะที่เป็นเมนูจากเชฟชุมพลแก้วไกลนะครับเชฟมิชลินสตาร์ระดับสองดาวด้วย
ครับ
ซึ่งเชฟได้มิชลินสตาร์ระดับสองดาวนะครับถึงห้าปีซ้อนด้วยกันนะครับฉะนั้นแล้วคุณมั่นใจในเรื่องของฝีมือของเชฟได้เลย
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิต่อแถวยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดสิไปพาพี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดเด้อค่ะ
บางทีนะฮะเรามา